โอ้โหนี่ ต้นสังกรณีใบมันฮะดูดอกเขายามกลางวันบ้างนะน้าเล็กก็ถ่ายให้ชมตอนเวลายามค่ำคืนแล้วนะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะพอกลางวันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ก็สีเขาออกเป็นสีโทนโอรสนะ ใบแก่ก็จะออกขาวๆแล้วนะ ค่อยซีดลงซีดลง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชม ต้นสังกรณีใบมันฮะดูเวลายามค่ำคืนแล้วทีนี้น้าเล็กพามาดูยามกลางวันมั่งนะ บางคน เห็นยามค่ำคืนแล้วดูไม่ชัดฮะว่าต้นเป็นยังไงนี่มาดูยามกลางวันบ้างเนี่ย โอ้โหเนี่ยดูใบสวยมันชัดเจนเลยฮะเนี่ยแต่ใบเขาก็จะเป็นเหมือนหยักๆนะเนี่ย ใบไม่เรียบแต่ว่ามัน ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรเป็น ไม้ประดับที่สวยงามนะก็ทุกวันนี้เราก็เอามาทำเป็นไม้ประดับกันนะก็เป็นไม้ที่ไม่ค่อน ค่อนข้างไม่สูงนะเนี่ย ก็เนี่ยเป็นพุ่มเตี้ย เวลาเขาออกดอกเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมีช่อดอกของเขาเนี่ยก็จะมีเมล็ดเนี่ยสามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะ เพาะง่ายด้วยนะฮะเนี่ย นี่แหละ เนี่ยปลูกใส่กระถางโอ้โหดูสวยงามฮะเนี่ย ดอกเขาเป็นสีโทนโอรสนะ สวยจริงๆฮะ งั้นใครที่มองหาไม้ประดับนะก็ ลองดูฮะเนี่ย หน้าหนาวเนี่ย เห็นดอกเขาอย่างนี้โอ้โหสดชื่นเลยฮะเนี่ย เนี่ยฮะเนี่ย ให้ดูอีกมุมหนึ่งที่บรรยากาศ สวยมากๆนะเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยได้เห็นบรรยากาศเงี้ยนะเห็นดอกสีแบบนี้ก็บรรยากาศเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะได้อีกอารมณ์หนึ่ง นี่แหละความสวยงามของดอกไม้ฮะ เราต้องดูให้เป็นฮะ สรรพคุณทางสมุนไพรนะอะไรก็คงไม่ต้องพูดถึงฮะดูความสวยงามกันอย่างเดียวนะนี่ สวยๆงามๆเดี๋ยวดูแบบใกล้ชิดอีก เนี่ยอ่ะเนี่ย แวบมาดูแบบใกล้ชิดบ้าง ดูแบบมาโครนะสวยๆ เนี่ยใหญ่ๆ เป็นไงฮะสวยไหม อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะเล็กก็พามาชมดอกไม้สวยๆนะที่ออกดอกให้ชมยามหน้าหนาวกันนะที่ชื่อว่า ต้นสังกรณีฮะ นะสังกรณีใบมันฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ